เราต้องกล้าตัดสินใจว่าเคสนี้ควรจะปักตรงไหนใช้อะไร ถ้าเกิดปัญหาตอนนั้นน่ะปักดึงขึ้นมามีเลือดเข้ามาใน syringe ต้องตัดสินใจให้เร็ว เจอเคสมีปัญหาต้องแก้ให้ได้อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่ฉีดเข้าไปนะคะ มันต้องใช้แบบทักษะสูงมาก จริงๆอะทักษะการฉีดยังไม่สำคัญเท่าการตรวจโครงหน้าตั้งแต่แรก เพราะถ้าเราตรวจหน้าผิดปุ๊บเราก็จะผิดไปหมด เราจะเลือกฟิลเลอร์ผิด เราจะไม่ได้แก้ปัญหาคนไข้ที่เขากังวล ฉีดออกไปเยอะนะคะ ประจำฉีดออกไปแล้วแบบเอ้า มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าเราตรวจโครงหน้าเขาไม่แม่น แล้วก็คุยความต้องการของเขาออกมาไม่ได้ คือคนไข้ไม่ได้ผิดที่ที่จะไม่สามารถสื่อสารได้ เราหน้าที่เป็นหมอเนี่ย เราต้องแบบแปลงความต้องการของคนไข้ออกมาให้ได้ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ เขากังวลอันนี้ แต่จริงๆแล้วเราควรจะปักตรงไหน แก้ตรงไหน หรืออธิบายให้เขาเข้าใจว่า อย่างปัญหาใต้ตาเนี่ย อย่างที่บอก ถ้ามาหาหมอเนี่ย หมอจะต้องคุยใหม่ว่า เฮ้ย ใต้ตามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าค้ำลึกแล้วเอาไปถมให้จบ มันมีปัญหาของกระดูกอยู่ ทำไมการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาของ DivaDi ต้องใช้ฟิลเลอร์หลายชนิดจังเลย รุ่นน้องที่ลพบุรีหมอนะคะ หมอโทรมาหาหมอบอกว่า พี่อ้อยแบบใต้ตามันฉีดยังไงแบบว่า <laughs> ใช้ฟิลเลอร์ยังไงแบบให้มันจบแค่หนึ่งซีซี หมอก็พูดเลยมันมันไม่มีทางที่จบที่หนึ่งซีซี แค่เบ้าตาเราก็สองซีซีแล้วสองข้างอะ mid face อะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกหมอ หมอเก่งๆมีเยอะนะคะ แล้วเราก็ต้องคุยกับเขาให้เขาเข้าใจ ถามว่า หมอที่มาเรียนฟิลเลอร์โดยเฉพาะมีเยอะไหมเยอะมากนะ ตอนนี้อาจารย์เปิดสอนทีสมัยก่อนหมอเรียนเรียนกับอาจารย์นะ มีคนไปเรียนแค่ สี่ห้า คนเอง ช่วงหลังๆก็มีข่าวว่าโหไปเรียนกันเป็นสิบยี่สิบคน แล้วอาจารย์ก็เปิดสอนอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่ติดโควิด อาจารย์เขาก็จะสอนวนไป การเรียนฟิลเลอร์ก็คือมันจะต้องเรียนเป็นส่วนๆ เดือนนี้อาจารย์จะสอนช่วง mid face อ่ะเดือนหน้าอาจารย์จะสอน lower face เอ่อจะเข้ามาสอนลึกเรื่องใต้ตา จะเรียนเฉพาะปากหน้าผากขมับเลยเขาจะแบ่งการสอนส่วนตัวหมอเนี่ยหมอก็จะมีความสืบทราบ <laughs> อุ๊ยอาจารย์คนนี้ฉีดปากสวยไปเรียนกับคนนี้ดีกว่าอันนี้เราก็จะไปของเรา ทีนี้คนที่เขาไปเรียนมาเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี้ยน้องหมอโทรมาหมอก็พูดเลยว่าไม่ไม่เอ่ยชื่อนะคะบอกว่าสมมติชื่อน้องน้องเอแล้วกันบอกน้องเอน้องเอฉีดได้นะ แต่คนไม่รู้ว่าน้องเอฉีดได้ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องสื่อสารออกไปให้คนไข้อะเราต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราฉีดแบบไหน เพราะว่าคนไข้จะเห็นเราว่าเราฉีดแบบนี้ คนไข้จะได้เทียบว่าเออเราฉีดไม่เหมือนกับคนนี้ให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะมาฉีดกับเราตั้งแต่แรกหรือเปล่า หมอกำลังพูดว่ามันไม่มีทางที่หมอเขาจะมาปกปิดเทคนิคนะคะ <laughs> เขาพยายามสื่อสารให้เราชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาฉีดแบบไหนนะ ฉะนั้นเขาอยากให้เราอ่ะในฐานะคนไข้อ่ะเขาพยายามสื่อสารออกมาอยู่แล้วว่าเขาฉีดแบบนี้